สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาทำบุญกับเพื่อนๆ ร่วมงานนะครับ วันนี้เรามาทำบุญกับเพื่อนๆครับผมก็ อันนี้นะครับ ที่วัด อะไรนะ ฮะ วัดสันนานะครับผม ที่แม่สายครับผม อันนี้ก็คือมาทำบุญครับ ก็ทักทายเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับผม
เคราะห์ผีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามตังหลาย เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียว เคราะห์เมื่อเตียวเมื่อกิ๋น เคราะห์เมื่อเหลียวเมื่อผ่อ เคราะห์ตังหน้า เคราะห์ตังหลัง เคราะห์เมื่อคืน เคราะห์เมื่อวัน ตกเหนือออกใต้ อุปทวะกังวลอันตรายตังหลาย
ก็ตอนนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับผม <coughs> ขึ้นไปข้างบนถวายซองครับ กราบไหว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็คือท่านจะให้นอนทุกๆคนเลยนะครับผม ขออนุญาตนอนนะครับ นะ อัลลาบัดนี้ ขยับด้วย ขออนุญาตนะครับ ต้องนอนนะครับ ทุกคนต้องได้นอน ขออนุญาตนะครับ ครับ ท่านจะให้นอนทุกคนนอนนะครับ นอนเรียงกันนะครับ นี่คือมาทำบุญนะครับผม
ทำไมเรา
ขอบคุณนะครับ ชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่ติดตามชมผมดีนออนจันทร์จากหนุ่มแขวงคำม่วนเมืองหินบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ต้องเอาผ้าคลุมด้วยนะครับ เอาผ้าคลุมหมดทุกคนเลยครับ ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะครับ เราพนมมือหลับตาด้วย แล้วก็อย่างนี้นะครับ โอ้ ครับ ขออนุญาตนะครับ พนมมือก่อนนะครับ โดยหลังจากเฮ็ดพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีขั้นตอนต่อไปอีกเนาะ ก็ต้องไปอีกศาลาหนึ่งเนาะ โดย ก็ตอนนี้ก็ต้องไป อันนี้คือเทียนตามอายุนะครับผม ตามอายุของเรานะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ วัดอะไรนะ
หมู่บ้านสันนา
หมู่บ้านสันนา วัดหมู่บ้านสันนานะครับผม โดย เราอันนี้ก็มาจุดเทียนเนาะ
หยิบอะไรครับ
จุดเทียนถาดใครถาดมันนะครับผมตามอายุของตัวเองนะครับ
มาลนมือนะครับโยมย่อยใส่มือ
นี่นะครับผม นี่นะครับ
มาเร็ว
โอ้ใช่กับห้องน้ำอีก เดี๋ยวมาเผื่อ
เอาน้ำให้หน่อย
ลืม
เอาน้ำให้พี่หน่อยอันหนึ่ง เอาให้พี่หน่อยอันหนึ่ง นี่ไงน้ำใช่ไหม ก็ ทำสังฆทานเลยนะครับ อันนี้ทำสังฆทานครับที่วัดนะครับ
สาธุ โยมมีผ้าขาวที่เสานะครับคลุมขานะจะได้นั่งสบายสบาย เชิญครับ สาธุ
ขออนุญาตนะเจ้า
ครับ สาธุ ครับได้หรือยัง
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวครับนั่งสบายเลยครับนั่งสบายนะครับตามสบาย
ขัดสมาธิตามสบาย
ตั้งจิตตั้งใจนะโยมเนอะ นะโมตัสสะภะคะวะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาเสวนาจะปารานังบัณฑิตานันจะเสวนาบูชาจะบูชนีนังเอตัมมัง คมุตตัมมังปฏิรูปเทสวาโส